ลิ้นติดโปรแฟร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลิ้นมาหาคุณค่ะ
โอเค
ลิ้นเองเอามานะคะวันนี้บอกคุณท็อปก่อนเลยจะมาคุณท็อปแล้วชวนคุณท็อปไปเที่ยวงานนี้ 25 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมเพียงแค่ 7 วันคุณท็อปถ้าคุณท็อปพลาดนี่คุณท็อปเสียใจมากๆเลย
ใช่ ไปที่นี่เลยเพราะอากาศยังร้อนอยู่
ที่ไหนคะ
ไปที่ชั้น G เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
รีบไปเลยบอกก่อนในโอเม่คุณท็อปดูนะคะเป็น2ร้านนะคะจาก100 ร้านค้าในงานลิ้นติดโปรอยากแนะนำคุณกินอุไรรัตน์เชียงใหม่เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี
มีอะไรบ้าง
57 ค่ะคุณคะเป็นร้านอาหารเหนือเล็กๆนะคะทำไปทำมาแบบ
ค่ะ
homemade จนปัจจุบันเนี้ย
โด่งดังเลยไหม
โอ้โหโด่งดังมากๆเลยอร่อยมากๆเลยและเมนูเด็ดเขาคืออะไรคุณท็อปรู้ไหมคะนี่ค่ะไส้อั่วสมุนไพร
อะไรคะ จะลองชิม
เนื้อนี่แน่นมากมันน้อยครบเครื่องสมุนไพรเลยนะคะ
โอ้ เดี๋ยวลองกินก่อน
อันนี้คุณลองกินดูอ่ะ
นี่
โอ้โห ถูกใจไหม
หอมมาก
นี่ค่ะเมนูใหม่ล่าสุดค่ะ แหนมหม้อ แหนมหม้อนี้นะก้อนใหญ่รสชาติอร่อยลงตัวรำแต่เจ้า
คุณก้องนี่เอาของดีมาฝากนะเอากินข้าวแล้วอยากจะกินหวานบ้างอันนี้เป็นเจ้าประจำที่ดิฉันเคยไปซื้อนะอยู่หลังการบินไทยค่ะเจแจนหรือเจ๊แจนของเรานั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้นตำรับของเขาที่เป็น
โอ้
signature ก็คือเรื่องของโรตีกรอบนะคะแล้วโรตีกรอบของเขาที่คุณก้องชี้อยู่เนี่ยพูดแล้วน้ำลายไหลเกือบจะกระเด็น
นี่ อร่อยมากเป็นโรตีพริกเผาหมูหยองนะคะเครื่องไทยโบราณค่ะเป็นข้าวแตนค่ะ
ข้าวแตนก็มีเยอะ
ข้าวแตนนี้เป็นข้าวแตนน้ำแตงโมนะคะหน้าน้ำตาลหน้าอัลมอนด์หน้าธัญพืชหน้าเมล็ดฟักทองหน้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะทุกอย่างคุณท็อปราคาเท่าหมดทั้งร้าน
เท่าไหร่ฮะ
60 บาท
นอกจากได้โปรโมชั่นของอร่อยของดีและของเขาใหม่สดทุกวันเพราะขายดีจริงๆที่งานลิ้นติดโปรแฟร์
อ่ะ เจอกันนะคะที่ชั้น G เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะ
ค่ะขอบคุณก้องมากนะคะ
ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะ
ยินดีมากไปเลยค่ะไป